ปลายฟ้ากำเนิด 4 ปีกกระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในยุคแรกเริ่มก่อนจะมีดวงดาวหรือภูเขา โลกยังเป็นเพียงทะเลแห่งหมอกสีเงินที่ไม่มีรูป ไม่มีเสียง ไม่มีทิศทาง และในทะเลหมอกนั้น มีแสงสี่แสงที่แตกออกมาเป็นสี่นางฟ้า ผู้ถูกสร้างมาเพื่อรักษาสมดุลของโลกที่กำลังจะก่อรูป 1. อิริซานางฟ้าแห่งลมและท้องฟ้า ปีกบางใสเหมือนคริสตัล แผ่วเบาแต่ทรงพลัง 2. ฟาริน นางฟ้าแห่งไฟและแสงอาทิตย์ ปีกสีแดงทองลุกวาวเหมือนเปลวไฟ 3. มิเทีย นางฟ้าแห่งน้ำและสายน้ำตา ปีกสีเงินอ่อนใสเหมือนหยดน้ำ และ 4. เอเวนา นางฟ้าแห่งผืนดินและพืชพันธุ์ ปีกสีเขียวมรกตนุ่มนวลเหมือนใบไม้ ในโลกเริ่มแยกออกเป็นท้องฟ้า ดิน น้ำ และแสง ทั้งสี่ได้รับคำสั่งจากแสงแรกเริ่มว่า พวกเจ้าคือสมดุลดั้งเดิมของทุกชีวิต ถ้าผู้ใดอ่อนแอ โลกจะเอนไปด้านหนึ่ง ถ้าผู้ใดนั้นเข้มแข็งเกินไป โลกก็จะล่มสลาย พวกเธอพยักหน้าพร้อมกัน และเริ่มก่อโลกอย่างอ่อนโยน อิริซาปล่อยลมพัดให้เมฆลอย ฟารินก่อแสงให้รุ่นอรุณ มิเทียส่งน้ำให้ไหลจากภูเขา และเอเวนาปลูกดอกไม้บนผืนดินอบอุ่น โลกค่อยๆสวยงามขึ้นทุกวัน จนวันหนึ่ง รอยแตกแห่งความไม่สมดุลก็ปรากฏขึ้น ฟาริน นางฟ้าแห่งไฟ เริ่มรู้สึกว่าไฟของเธอนั้นให้ชีวิตแก่โลกมากที่สุด เธอทำให้มีความอบอุ่น ทำให้ดอกไม้บาน และทำให้แสงสว่างไล่ความมืด วันหนึ่ง ฟารินพูดขึ้นอย่างหนักใจ ฟาริน ข้าคือแสงสว่างทั้งโลกต้องการข้ามากที่สุด ใช่หรือไม่ อิริซาส่ายหน้าเบาๆ ไม่มีใครมากที่สุด ฟาริน พวกเราทุกคนนั้นสำคัญเท่ากัน เอเวน่ากล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่ม ถ้าไม่มีลมของอิริซาเมฆจะพัดไปไม่ได้ และถ้าไม่มีน้ำของมิเทียน ดอกไม้ของข้าก็จะเหี่ยวตาย แต่มิเทียนกลับนิ่งเงียบ เธอรู้ดีว่าไฟอาจจะอันตราย และเธอก็สังหรณ์ว่าความสมดุลนั้นกำลังเปลี่ยนไป ด้วยความคิดว่าตนนั้นสำคัญที่สุด หัวใจของฟารินสั่นไหว เปลวไฟของเธอนั้นเริ่มรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น จนเงาดำนั้นก่อตัวขึ้นจากความร้อนที่ไร้การควบคุม เงาดำนั้นพูดด้วยเสียงเย็นยะเยือก ยิ่งถ้าเจ้านั้นแข็งแกร่งเท่าใด โลกก็ยิ่งต้องพึ่งพาเจ้า เจ้าเพิ่มไฟให้แรงขึ้นอีกสิ แล้วเจ้านั้นจะได้เป็นผู้ที่ถือครองโลกใบนี้แต่เพียงผู้เดียว ฟารินนั้นลังเล แต่ฟังไปฟังมา หัวใจของเธอนั้นอ่อนลง เธอยกมือขึ้น แล้วเปลวไฟก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ตูม เสียงนั้นดังสะท้อนไปทั่ว ไฟนั้นแผดเผาทั่วท้องฟ้า พายุของอิริซ่านั้นกลายเป็นพายุรุนแรง น้ำของมิเทียนนั้นท่วมล้น ดินแดนของเอวาน่านั้นแตกร้าวเป็นเสี่ยงๆโลกนั้นเริ่มจะไม่สมดุล อิริซ่า มิเทียน และเอวาน่ารีบไปหาฟารินที่ยอดเขาเพลิง อิริซ่าตะโกน ฟาริน หยุดใช้ไฟของเจ้าเดี๋ยวนี้นะ ฟารินที่เต็มไปด้วยแสงแดดกำหันมา ข้าเพียงอยากให้โลกนี้ดีขึ้น ข้าไม่ต้องการให้ใครมาดูแคลนไฟของข้าอีก มิเทียนก้าวมาใกล้ด้วยดวงตาที่เป็นน้ำใส ไม่มีใครดูแคลนเจ้าเลยนะ เจ้าต่างหากที่ไม่รักตัวเองพอ จึงพยายามเผาให้ตนเองนั้นสว่างกว่าใคร เอวาน่าแตะมือฟาริน ไฟที่แท้จริง ไม่ใช่ไฟที่ทำร้าย แต่เป็นไฟที่ให้ชีวิตนะ ฟารินชะงัก น้ำตาของเธอนั้นร่วงหล่นครั้งแรก และเปลวไฟก็อ่อนลงอย่างช้าๆ แต่ปีศาจเงาตัวใหญ่นั้นเหยียบยิ้ม เจ้าคิดว่าจะชนะข้าได้ง่ายๆนั่นหรอ ข้าเกิดจากความโลภของเจ้า มันพุ่งขึ้นเข้าหาฟาริน สามนางฟ้ารีบยืนป้องกันเธอทันที ลมน้ำ ดินและไฟ ถูกปล่อยออกมาพร้อมกัน แสงสีฟ้า เขียว ทองและเงิน ผสานกันจนโลกสว่างไปทั่ว เสียงหนึ่งดังจากท้องฟ้า เมื่อเจ้ายอมรับว่าเราเท่ากัน ความสมดุลก็จะคืนกลับมา ปีศาจเงาเริ่มแตกร้าว ก่อนจะสลายหายไปในลมอุ่นๆ ฟารินทรุดตัวลง น้ำตาร่วงหล่นบนดิน ฟารินกล่าว ข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายพวกเจ้าเลย เอลิซายิ้ม จงจำไว้นะฟาริน พวกเราน่ะเป็นพี่น้อง ไม่ใช่คู่แข่ง มิเทียนจับมือทั้งสามไว้ น้ำจะทำให้ลมเย็น ลมจะทำให้ไฟอ่อนลง ไฟจะทำให้ดินอุ่น ดินจะโอบกอดน้ำอีกครั้ง เอวาน่ากล่าวสรุป เมื่อเรารักกัน โลกก็จะสงบเช่นกัน หลังจากนั้นทั้งสี่นางฟ้าก็สร้างแท่งแห่งสมดุลสี่ธาตุที่ศูนย์กลางของโลก ลมพัดอ่อน ไฟอบอุ่น น้ำไหลชุ่มชื้น ดอกไม้นั้นผลิบาน ทุกชีวิตเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันของพวกเธอ และนับจากวันนั้น สี่นางฟ้าก็เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล ของการยอมรับกัน และของหัวใจที่ก้าวผ่านความอิจฉาและความกลัว แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าใคร ทุกคนมีบทบาทสำคัญ ความอิจฉาทำให้โลกเสียสมดุล แต่ความเข้าใจทำให้ทุกอย่างสวยงาม พลังที่แท้จริงไม่ใช่การอยู่เหนือผู้อื่น แต่คือการอยู่ร่วมกัน เมื่อเรายอมรับตนเอง เราจึงยอมรับคนอื่นได้